สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DigiStory by AK นะคะสำหรับวันนี้หัวข้อจะเป็นเรื่องที่แป้งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังสงสัยอยู่ Big Data คืออะไร ถ้าเราเปิดพจนานุกรมนะคะ เขาจะบอกว่า Big Data เนี่ยแปลว่าอภิมหาข้อมูล แต่เอ๊ะคำว่าอภิมหาข้อมูลเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นคำจำกัดความที่ชัดเจนของคำว่า Big Data เลย วันนี้เราจึงมาทำความเข้าใจกันดีกว่าค่ะว่า Big Data คืออะไรกันแน่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอทำความเข้าใจก่อนว่า Big Data เนี่ยประกอบไปด้วย 4V นี้ V ที่ 1 นะคะก็คือ volume volume นั้นชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าคือขนาดของข้อมูล เพราะอะไรคะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยเวลาที่มันอยู่กันเยอะๆเนี่ยมันทำให้เรามีตัวเลือกมากขึ้นนั่นเองทำให้เวลาที่เราเอาไปตัดสินใจเนี่ยเรามีตัวเลือกในการที่จะหยิบจับข้อมูลอะไรมากขึ้น แต่การที่เป็น Big Data ได้นะคะข้อมูลจะต้อง grow แบบ exponential หมายความว่ามันจะต้องขยายตัวเอง ขยายตัวเอง ขยายตัวเองอยู่ตลอดเวลาทำให้ระบบธรรมดานะคะไม่สามารถรองรับขนาดของข้อมูลที่ขยายตัวเองตลอดเวลาได้ขนาดนี้ 2 คือ velocity นะคะ หมายความว่าเวลาที่เราจะใช้ข้อมูลเนี่ยเรารอไม่ได้ค่ะ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดใครที่จะจองตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วกดคลิกแล้วต้องรอ 10 นาทีในการที่จะ process ตั๋วเครื่องบิน โอ้ยไม่ไหวแล้วนะคะ เขาต้องการความเร็ว พอต้องการความเร็วเนี่ยมันจึงต้องมีระบบที่สามารถดึงข้อมูลแล้วก็ประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว 3 ค่ะ คือ variety เพราะอะไรคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ย เราจะต้องมีตัวที่เราต้องมามีปัจจัยในการเลือกใช่ไหมคะ เกี่ยวข้องกันมากเลย ดังนั้นเนี่ยข้อมูลมันจึงมาจากหลายๆซอส หลายๆทาง เก็บอยู่ในรูปแบบของหลายๆ format มีโครงสร้างที่ไม่เหมือนกัน พอนำมาใช้เนี่ยมันก็เกิดความยุ่งยากเกิดขึ้นตรงนี้นี่เองค่ะ 4 คือ veracity นะคะ veracity ก็ต่อเนื่องมาจาก 1 2 3 เลยเรามีข้อมูลขนาดใหญ่นะ เราต้องใช้ข้อมูลอย่างรวดเร็วนะ แล้วข้อมูลเนี่ยก็มีความหลากหลายเหลือเกินนะ เพราะฉะนั้นมันจึงมีความยุ่งยากในตัวเองที่ต้องจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้าง เรื่องของคำผิดนะคะ หรือข้อมูลผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นจากช่วงเวลาที่ผิดปกติ อย่างเช่น น้ำท่วม ไฟดับเนี่ยเป็นต้นค่ะ 4V นะคะก็คือคำจำกัดความของ Big Data นั่นเอง แต่เอ๊ะมันก็จะมีคำถามต่อมาว่า แล้วทำไมคำว่า Big Data เนี่ยถึงเพิ่งเข้ามามีบทบาทในการตัดสินใจขององค์กรต่างๆนะคะ ในช่วงทุกวันนี้คำตอบก็คือว่าถ้าเราดูจากกราฟนะคะ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2020 เนี่ยจะมีข้อมูลเกิดใหม่มากขึ้นถึง 50 เท่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในการเก็บข้อมูล เทคโนโลยีในการประมวลผลข้อมูล และการแสดงผลข้อมูลค่ะ เพิ่งมาพัฒนาให้มีประสิทธิภาพที่รวดเร็ว ในราคาที่ถูกลงในช่วง 5-10 ปีนี้เอง จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Big Data เนี่ยถึงเพิ่งเข้ามามีบทบาทในช่วง 5-10 ปีให้หลังนี้นะคะ เราเข้าใจละว่า Big Data เนี่ยมีความหมายยังไง เราเข้าใจแล้วนะว่าทำไมมันถึงเพิ่งมามีความสำคัญในช่วงนี้ แต่เอ๊ะแล้วประโยชน์ของ Big Data คืออะไร ประโยชน์ของ Big Data นะคะแบ่งออกเป็น 4 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะคือช่วยในการตัดสินใจเพื่อทำให้มีต้นทุนในการทำธุรกิจน้อยลงทำไมถึงช่วยทำให้เกิดต้นทุนน้อยลงได้นะคะ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยอาจจะช้า อาจจะต้องรอข้อมูล อาจจะต้องมีวิธีการประมวลผลที่ใช้เวลานาน แต่ถ้าเกิดเรามีเทคโนโลยี Big Data นะคะ และมี Data Scientist ที่สามารถเขียนโมเดล สร้างระบบอย่างอัตโนมัติได้ ก็จะทำให้สามารถช่วยตัดสินใจและทำให้ดำเนินการระบบได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น 2 คือช่วยเพิ่มรายได้ค่ะ สังเกตหรือไม่คะว่าองค์กรต่างๆเนี่ยพยายามที่จะเก็บข้อมูลและใช้ Big Data เนี่ยมาเป็นต้นทุนที่จะพัฒนาเป็นโมเดลและต่อยอดผลิตภัณฑ์ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ใช้ Big Data เนี่ยเป็นตัวต่อยอดนะคะ จะทำให้สามารถเข้าใจถึงพฤติกรรมของลูกค้าได้มากขึ้น เมื่อเราเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าได้มากขึ้น เราก็สามารถวางเป้าหมายของการดำเนินโครงการได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่งผลให้เกิดกำไรมากขึ้น และมีแนวโน้มในการเติบโตที่ดีขึ้น 3 คือช่วยปรับปรุงระบบการทำงานภายในองค์กร จากเดิมนะคะที่อาจจะต้องเซฟไฟล์โดยการใช้คนไปกดเซฟจากระบบหนึ่งมา Import เข้าอีกระบบหนึ่งนะคะแค่นี้ก็ใช้เวลาแล้วค่ะไหนยังจะต้องตัดสินใจโดยมนุษย์หน้างานอีกด้วย ซึ่งอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ใช้ประสบการณ์อย่างเดียว โดยที่ไม่มีการใช้ Data นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยมีความเสี่ยงในการดำเนินโครงการอย่างมาก พอมี Big Data พอมีระบบ พอมีโมเดลเข้ามาช่วยนะคะทำให้การตัดสินใจเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพและมีความชัดเจนในการตัดสินใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ 4 นะคะคือการต่อยอดธุรกิจ ตัวอย่างเช่นนะคะ องค์กรต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วง 5-10 ปีที่หลังนี้จะมีการใช้ Big Data เป็น Core Business อย่างชัดเจน เพราะอะไรคะ เพราะเมื่อเขามี Data เป็นต้นทุนแล้วเนี่ยทำให้เขาสามารถเข้าใจพฤติกรรมของการใช้บริการของลูกค้าได้มากขึ้น และเมื่อเราเข้าใจลูกค้าได้มากขึ้น เราจะสามารถหาสินค้าและบริการที่มัดใจลูกค้าได้มากขึ้นนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดธุรกิจเดิมไปเป็นธุรกิจใหม่ ซึ่งจะทำให้เกิดผลประโยชน์กับองค์กรอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียว ด้วยประโยชน์ที่มหาศาลของ Big Data นี่เองนะคะ จึงเป็นที่มาว่าทำไมหลาย ๆ องค์กรเนี่ยพยายามที่จะทำโครงการ Big Data แต่บางโครงการก็สำเร็จ บางโครงการก็ไม่สำเร็จเพราะอะไร เพราะว่าความเป็นจริงแล้วนะคะ โครงการ Big Data เนี่ยไม่ได้ทำได้อย่างง่าย ๆเลย ด้วยขนาดของเขาด้วยความยุ่งยากของเขานะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำโครงการ Big Data เนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะทำคือการเข้าใจก่อนว่าองค์ประกอบของ Big Data คืออะไร องค์ประกอบของ Big Data นะคะ ประกอบไปด้วย 5 ส่วนค่ะ 1 คือ Data Source หรือแหล่งที่มาของข้อมูล เนื่องจากว่าเรากำลังพูดถึงข้อมูลที่มีความหลากหลายในตัวเอง ดังนั้นแหล่งที่มาของข้อมูลอาจจะมาจากระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ช่องทางออฟไลน์ อุปกรณ์ device อาจจะเป็นเสียง เป็นสื่อหรือเป็นข้อความที่พิมพ์กันนะคะ ซึ่งข้อความเหล่านี้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ก็จะนำพาให้เกิดเป็น Big Data ขึ้นมา ข้อ 2 คือการเชื่อมโยงข้อมูลค่ะ อย่างที่บอกเอาไว้ว่าแหล่งกำเนิดข้อมูลเนี่ยมาจากหลายส่วนเหลือเกิน แล้วก็จะมาจากหลาย ๆ โครงสร้างรูปแบบเหลือเกินนะคะ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการเชื่อมโยงให้มันอยู่ในรูปของโครงสร้างพร้อมใช้ หรือว่าเก็บเอาไว้ถ่ายทอดเพื่อให้พร้อมสำหรับการประมวลผล 3 คือการเก็บข้อมูลค่ะ อย่างที่เราเข้าใจนะคะว่า Big Data เนี่ยเป็นข้อมูลที่ขยาย ขยาย ขยาย ขยายอยู่ตลอดเวลา และด้วยระบบการเก็บข้อมูลแบบเดิมๆนะคะ ซึ่งทำให้การขยาย ขยาย ขยายนี้นะคะ ไม่สะดวกรวดเร็วเหมือนเดิม ทำให้การเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งในการทำโครงการ Big Data ปัจจุบันมีเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เพื่อมารองรับในการเก็บข้อมูลที่ขยายตัวขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็น Hadoop หรือ Cloud Computing นะคะ ซึ่งต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่แตกต่างกันค่ะ 4 คือการประมวลผลนะคะ การประมวลผลเนี่ยก็แบ่งย่อยออกเป็น 2 แบบอีก ก็คือแบบวิเคราะห์ทั่วไป โดยการใช้ศาสตร์ทางสถิติ หรือการวิเคราะห์จากหน้างาน หรือจะเป็นความเชี่ยวชาญดั้งเดิมที่เราเรียนร่ำเรียนกันมาจากศาสตร์ของเรา ไม่ว่าจะเป็น Marketing ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งโลจิสติก หรืออะไรก็ตามนะคะนำสมการที่เคยเรียนเอาไว้นะคะ มาวิเคราะห์แล้วก็นำออกมาเป็นผลลัพธ์ใหม่ แต่แบบที่ 2 นะคะก็คือการสร้างโมเดลหรือ DataScience ซึ่งอาจจะเป็นศาสตร์ใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ นั่นคือการนำ Data ที่มีมาเข้าสู่กระบวนการเพื่อสร้างออกมาเป็นโมเดลหรือสมการใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีในโลกใบนี้นะคะ อาจจะต้องใช้ Machine Learning นะคะ อาจจะต้องมีการสร้าง AI หรือว่าสร้างเป็น Data Model ประเภทต่างๆ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผลลัพธ์ของโมเดลนี้ก็จะส่งผ่านไปให้ส่วนที่ 5 นั่นคือส่วนของช่องทางการใช้ผลลัพธ์ โดยที่ช่องที่ 5 เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนอีกนะคะ นั่นคือแบบแรกจะเป็นแบบรายงาน หมายความว่าผลลัพธ์เนี่ยออกมามันก็จะเป็นรูปแบบของข้อมูลประเภทหนึ่ง ซึ่งให้มนุษย์เนี่ยอ่านและตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการกระทำยังไงต่อไป แบบที่ 2 ก็คือเป็นแบบ action นะคะ หมายความว่าเราเชื่อมั่นมากๆนะคะ ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากโมเดลนั้นนะเป็นผลลัพธ์ที่ดีถูกต้องและพร้อมใช้ ก็จะทำให้ผลลัพธ์นั้นนะถูกส่งผ่านไปที่ระบบอื่น และมีการกระทำได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีมนุษย์เป็นผู้ตัดสินใจแล้วค่ะ เอาละค่ะ นี่แหละค่ะคือองค์ประกอบของการทำโครงการ Big Data ซึ่งถ้าเกิดจะทำโครงการ Big Data เนี่ยอาจจะต้องมีการระบุด้วยนะว่าปัญหาหรือแนวทางในการทำโครงการเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนใน 5 ส่วนนี้ เพราะแต่ละส่วนเนี่ยต้องการผู้เชี่ยวชาญที่ไม่เหมือนกัน และมีแนวทางในการปฏิบัติพร้อมกับเวลาในการดำเนินโครงการที่ไม่เหมือนกัน เอาละค่ะวันนี้นะคะ หัวข้อ Big Data คืออะไรแป้งก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะสามารถได้คำตอบที่สงสัยกันมานานแล้วนะคะ ซึ่งต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไรนั้นอยากฝากให้ติดตามช anel ของแป้งด้วยนะคะ DigiStory by AK ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อนพร้อมกับคำถามที่ว่า คุณเข้าใจ Big Data แล้วหรือยัง สวัสดีค่ะ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับ Digital Technology ได้ที่ DigiStory by AK แล้วอย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ